วันนี้มาลงคลองบางเหรียง ช่วงนี้เป็นช่วงที่แมงกะพรุน กลับเข้ามาในรอบ 3 ปี ก็ได้เรืออะไรนะ <laughs> เรือคายักมั้ง ก็ต้องพายไปเองตรงนู้น นะ
ใต้สะพานแมงกะพรุนเยอะ
โอเค ขอบคุณครับ เขาบอกว่าใต้สะพานมีแมงกะพรุนเยอะ
ใต้สะพานเยอะ
อีกกี่กิโลครับ
นี่ไงสะพานนั่นแหละ
อ๋อ เขาบอกว่าใต้สะพานมีแมงกะพรุนเยอะ
เยอะเยอะมาก
น่าจะสักอีกประมาณ กิโลกว่าๆข้างหน้า ไหวอยู่ ชิวๆแล้วก็ ถ้าพลาดรอบนี้ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีไม่รู้เมื่อไหร่ เขาบอกว่าถ้าน้ำมันเปลี่ยนอุณหภูมิ นะแล้วก็มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนในน้ำเนี่ยแมงกะพรุนก็จะกลับมานะ ก็ ถ้าจะให้ดีมาตอนเช้าๆ ร้อนชิบเองเลย โอเค วิวข้างหน้า เมื่อกี้ตรงที่เราไปเอาเรือมาเขาเรียกว่า ร้านขนำสเต็ก นอกจาก มีสเต็กขายแล้วก็มีน้ำขายแล้วก็จะมี เหมือนกับว่าเป็น ชุมชนของเกษตรกรแถวนี้ที่เขาบอกว่า ทำกันด้วยใจทำกันด้วยรอยยิ้ม แล้วก็พยายามที่จะใช้ สารเคมีแล้วก็ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ให้น้อยที่สุด พายมาเรื่อยๆก็ ระหว่างทางเจอร้านอาหารแล้วก็มีจุดให้ ลงเรือได้ด้วยนะ ชื่อร้าน บ้านไม้เรือนเดิม เรือเขา ฮารุฮารามากเลย
ไปพร้อมกันเลยดีกว่า
สวัสดีจ้า
เนี่ยถ้าไม่ไปพร้อมกันกันนั่นน่ะ ได้นั่นน่ะ อ๋อผมขอคิดสี่คนใช่ไหม คนละ100พอ ถ้าสองคนนี่300สองคนสองคนสองสี่คน400พอนะ สี่คนนะโอเคเดี๋ยวกินข้าว ได้ได้
สวัสดีครับ
ค่ะ
มานั่งทำอะไรแถวนี้อะครับ
ไม่ที่บ้านอยู่นี่
อ๋อ ดีจัง
เจอแมงกะพรุนไหม
เจอบ้างแล้วครับ ไปถึงใต้สะพานหรือยัง
ไปถึงแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้มีแมงกะพรุนเยอะเลย
โอเคครับ
เราไปดูครับ
ครับ ก็แนะนำอ่ะนะ ใครจะมา ให้คำพายให้ดีกว่า <laughs> ยังเหนื่อยอ๋อ เรือสวย เรือสวย พอผ่านสะพานมาก็จะเจอน้องแมงกะพรุนเต็มไปหมดนะ ก็ เพียบเลย เพียบเลย เห็นไหม เต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเหงานะก็มีเพื่อน
เอาพันอะไรอะแบบนี้
มาตลอดทางสวัสดีครับ
อันนี้มันลาย
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้แปลกเกินนะ
มีทั้งตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลย ไปแล้ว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  ตัวนี้โผล่ขึ้นน้ำตัวนี้โผล่ขึ้นน้ำ โอ้ โผล่ขึ้นน้ำโผล่ขึ้นน้ำโผล่ขึ้นน้ำ น่ารักเชียว ดึกดุยดึกดุยดึกดุย ไม่รู้ตัวไหนเนี่ยตัวผู้ไหนตัวเมียนะ รู้แต่เขามีความสุขก็พอละ
ตะวันบางตัวนี่มันลายลาย แมงลัก
อะไรแมงลักอ่ะ
แมงลัก
กลับจากสะพานแล้ว เต็มไปหมดเลย ก็มีทั้งตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็พอตอนนี้ จะ5 โมงแดดร่มก็จะเริ่มมีคนมาเยอะขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วปกติแล้วเขาจะมากันตอนเช้าๆนะแต่ว่าพอดีว่าวันนี้สวัสดีครับ วันนี้อะไรนะแดดร่มเพราะฝนมันกำลังจะตกคนก็เลยมากันตอนเย็นด้วยเพียบเลย โอเค อ่ะ ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะไปเมื่อไหร่นะหมายถึงน้องแมงกะพรุนนะแต่ว่า ถ้ายังไงก็ มีโอกาสก็ลองแวะมาแล้วกัน เดี๋ยวพายกลับแล้ว แค่นี้แหละ สวัสดี น้ำกลิ่นแย่มาก สวัสดีครับ ขากลับแล้ว หมดแรงตั้งแต่ขาไป อย่าลืมนะ จ้างคนมาพายเถอะ